อัสสลามุอะลัยกุมค่ะชาว Socialcam แล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมชาวเฟซบุ๊กทุกคนด้วยนะคะ ก็นานแล้วนะไม่ได้มาคุยกันนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยจะบอกว่าตอนนี้เฟซของยานะคะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะแล้วก็ ไม่สามารถทำเข้าไปได้เลยเพราะว่าเฟซเนี่ยกลายเป็นเพจแทนนะคะเพราะยาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะที่เฟซของ Facebook ของยากลายเปลี่ยนเป็นเพจแทนก็งงเหมือนกันณตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปดูของชาวบ้านได้ <laughs> นะคะก็นอกจากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีปัญหายังไงก็ติดต่อทางเฟซเข้าเฟซยาไม่ได้ก็เข้ามาทางเพจนะคะ search เหมือนเดิมก็คือ Yaya Celine เหมือนเดิมค่ะแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็นเพจหน้าเพจแทนเนาะ แล้วก็มีอะไรก็ไปคุยทาง inbox นะคะมีปัญหาอะไรก็คือเข้าไปคุยใน inbox ได้ตอนนี้ก็คือว่ายาสามารถที่จะ อ่านข้อความเห็นข้อความ inbox ของแชทในเพจได้นะคะแต่ว่าใน Facebook เนี่ย ยาก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะแล้วก็ข้อความ รูปภาพทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะคะเสียดายรูป เสียดายที่ต้องมานั่งทำเพจต้องมานั่งทำเฟซใหม่นะคะก็หลังลายอนี้นะคะยาย่าก็กะว่าจะทำเฟซใหม่นะ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า ตอนแรกว่าจะทำเลยแต่ว่ายายากะว่าให้เลยเดือนรอมฎอนนี้ก่อนนะคะ คือเอาเราคงทดสอบอะค่ะว่าเพราะว่ายาทำงานเกินไปอยู่กับเฟซเกินไป คุยปรึกษาให้คำปรึกษากับเพื่อนๆนะคะ ก็คือตอนนี้ขอไม่สร้างเฟซก่อนนะคะ ขอแบบว่าขอใช้เพจตัวนี้อะค่ะเพจนี้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้ายังไงก็หลังลายอนะคะ ยาย่าก็จะทำเป็นเฟซใหม่นะคะแล้วก็จะไป add เพื่อนๆใหม่แล้วก็ใครยังไง ยังไงก็ช่วย add เป็นเพื่อนด้วยนะเพราะว่าเริ่มใหม่ก็ไม่มีเพื่อนกับเขานะคะก็ไม่มีอะไรแล้วฝากด้วยนะอย่าน้อยอย่างน้อยใจว่าเอ้ยทำไมเข้าเฟซของกายาเข้าไม่ได้กายาบล็อกหรือเปล่ากายา ลบ ไปหรือเปล่าไม่ได้ลบนะคะนะเข้าใจเนาะเนี่ยปัญหาก็คือตอนนี้คือเข้าเฟซไม่ได้เลยไม่สามารถที่จะไปดูของชาวบ้านได้ไม่สามารถที่จะไปเม้นของชาวบ้านได้ เหงาเหมือนกันแต่ก็ต้องทำใจอะค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนก็ขอทำ หน้าที่ทำบุญให้ดีที่สุดก่อนนะคะแต่ว่า ในเพจเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้เลยอยากหน้าใสแบบธรรมชาติหน้าขาวแบบธรรมชาติเนี่ยก็บอกได้นะคะก็ปรึกษาได้ทุกปัญหายาย่า แนะนำได้หมดทั้งปัญหาหลุมสิวหน้าไม่เรียบมีสิวอุดตันสิวอักเสบ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีสิวเนี่ยยาย่าอยากให้ รักษาสิวอุดตันก่อนนะคะเพราะว่าการที่เรารักษาสิวอุดตันเนี่ยถ้าสิวอุดตันหมดปั๊บ เราก็จะไม่เกิดสิวอักเสบขึ้นมาอีกเราก็จะไม่เกิด ไม่เกิดภาวะแบบผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ไม่ นะคะตอนนี้ก็กำลังขับรถตามรถใหญ่อยู่นะ แล้วก็รถข้างหน้าเนี่ย <laughs> มันตัดหน้าค่ะ ก็ เดี๋ยวยาย่าขอขับ ผ่านรถคันใหญ่ดีก่อนนะ นี่ไหมคะ ก็ ขับไม่เร็วอะค่ะขับประมาณ60นะคะ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆก็มีอะไรก็แวะมาคุยทางเพจเนาะเพราะว่ายาจะไปคุยกับลูกค้าไม่ได้เลยตอนนี้น้อยมาก แต่ก็ทำใจ <laughs> นะคะไปแล้วนะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ